พาไปดูเหตุระทึกเมื่อวานนี้กลางหมู่บ้านที่จังหวัดสมุทรปราการเนื่องจากว่ามีแพทย์ทหารคว้าปืนออกมาแล้วก็ไล่ยิงคนงานก่อสร้างที่กำลังปรับปรุงสระว่ายน้ำเห็นว่ารำคาญเสียงดังรบกวนนะก็เลยยิงปืนไล่ประมาณนี้คุณผู้ชมครับตอนประมาณบ่ายสามคนก่อเหตุเนี่ยเป็นชายอายุห้าสิบห้าปีทีนี้หลังจากพอเอาปืนเนี่ยคว้าปืนมาไล่ยิงคนอื่นก็ต้องมีการเรียกตำรวจมานะครับตอนที่ตำรวจมา คนก่อเหตุยังถือปืนยืนโวยวายอยู่หน้าบ้านตำรวจก็ไม่สามารถที่จะหุนหันพลันแล่นได้นะคือเนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งตำรวจบอกเขามีปืนไงเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปิดล้อมแล้วก็พยายามที่จะเอาน้ำเย็นเข้าลูบพยายามที่จะเจรจาพยายามที่จะพูดคุยแต่อีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนว่าไม่ยอมสงบง่ายๆฉุนเฉียวอยู่นะครับแล้วก็เดินเข้าไปอยู่ในบ้านซึ่ง ผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็คนงานเล่าให้ฟังบอกก็ คือได้รับการว่าจ้างให้มาปรับปรุงสระว่ายน้ำกลางหมู่บ้านทำงานกันอยู่ปรากฏผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินออกมาแล้วก็ยิงปืนใส่สามนัดบอกเสียงดังน่ารำคาญโอ้คนงานตอนนั้นเห็นว่ากระโดดหลบลูกกระสุนโชคดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บ ทีนี้เนี่ยจากการตรวจสอบ คนก่อเหตุเป็นนายแพทย์ทหารอยู่ก่อนหน้านี้ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพและเคยไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามีอาการทางจิตเคยไปรักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์แล้วต้นสังกัดก็ให้ออกมาพักที่บ้านหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้สอดคล้องกับที่นิติบุคคลบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่พอใจจากการทำงานแล้วเสียงดังแต่เขามีอาการทางจิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยออกมาทำเรื่องแบบนี้แล้วที่ผ่านมาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันนะออกมาโวยวายมาพูดจาข่มขู่แต่รอบนี้มันหนักกว่าทุกครั้งถึงขนาดว่าเอาปืนออกมาไล่ยิงอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะครับจริงๆตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่กับลูกสาวสองคนในบ้านหลังนี้เพราะว่าภรรยาเนี่ยเลิกกันไปภรรยาก็ไปอยู่อีกหลังหนึ่งก่อนที่จะมาเกิดเรื่อง มีข้อมูลว่าทะเลาะกับลูกสาว แล้วหลังจากออกมาก่อเหตุไม่รู้ทะเลาะยังไงกันในบ้านแต่ว่าเอาปืนออกมาไล่ยิงคนข้างนอก ลูกสาวกับอดีตภรรยาพยายามบอกและให้ใจเย็นให้โน่นนั่นนี่แต่ก็ไม่ยอมนะครับสุดท้ายอดีตภรรยาก็เลยพาลูกสาวออกจากบ้านไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ผ่านไปเกือบ หก ชั่วโมง สุดท้ายเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งค่ะ คุณผู้ชมสุดท้ายนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินออกมาเองนะคะ ลากกระเป๋าใบนี้ออกมาด้วยไม่ได้มีอาวุธนะ
ครับ
แล้วก็ไปยืนพูดว่าผมเนี่ยเป็นทหารมีความรักชาติ
อืม
ไม่เคยคดโกง กตัญญูต่อชาติบ้านเมือง ไม่เคยคิดทำร้ายใคร จากนั้นนะคะพอเดินออกมาแบบนี้ก็จะมีตำรวจนายหนึ่งเข้าไปพูดคุยเนาะเหมือนไปตรวจอาวุธก่อนว่าจริงหรือเปล่าแล้วเนี่ยค่ะเข้าไปละแล้วก็ยกมือไหว้ผู้ก่อเหตุด้วยเหมือนให้สงบนะใจเย็นๆนะเจรจากันจากนั้นพาเขาไปอีกจุดหนึ่งมันจะเป็นสปอร์ตคลับของหมู่บ้านนะคะมีรายงานว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ผู้ก่อเหตุเป็นหมออยู่ด้วยนะคะก็มาพูดคุยน่าจะเป็นการโทรมาคุยเจรจาจนสุดท้ายผู้ก่อเหตุยอมออกจากบ้านมาก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็นไปเจรจากันอยู่ที่สปอร์ตคลับกลางหมู่บ้านประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะระหว่างที่ตำรวจพาแพทย์ทหารนายนี้ออกมาเพื่อจะไปตรวจสอบในบ้านพักเรื่องของอาวุธปืนนะคะปรากฏเขาหันไปพูดกับสื่อเหมือนกันว่าผมเคยโดนตำรวจเอาปืนชี้หน้าเหมือนบ่นๆไปเปรยแบบนี้ตำรวจก็เลยพาเข้าบ้านไปแล้วก็ไปตรวจสอบอาวุธปืนแล้วก็กระสุนค่ะ
ครับ อืม อา ครับ อ๋อ ครับ
ครับจนกระทั่งช่วงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทจิรสันแก้วแสงเอกครับก็สรุปผลการเจรจานานกว่าหกชั่วโมงในการควบคุมตัว นายแพทย์ทหารคนนี้ตำรวจเนี่ยประสานไปที่คุณหมอนะครับที่รักษาอาการป่วยทางจิตของคุณหมอทหารท่านนี้แล้วก็ประสานไปที่ผู้บังคับบัญชาให้มาช่วยกันเจรจาการทำงานตลอดหลายชั่วโมงนะครับเน้นไปที่เรื่องของการเจรจาเป็นหลักไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายอะไรประกอบกับผู้บังคับบัญชาของผู้ก่อเหตุก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมทำให้ความเครียดของเขาเนี่ยผ่อนคลายลงนะแล้วก็ยอมมอบตัวหลังจากนั้นก็เข้าไปค้นในบ้านครับ
ครับ
ไปตรวจสอบอาวุธปืนเจออาวุธปืนสีบรอนซ์ครับที่ใช้ยิงเป็นปืนแก๊ปนะครับ แล้วก็มีกระสุนปลอมสีชมพูอีกหลายนัด ปืนอัดลมอีกสองกระบอกเบื้องต้นจะไม่มีความผิดในข้อหาครอบครองอาวุธปืนเพราะว่าทั้งหมดเป็นของปลอมนะครับ
อืม มิน่าล่ะตอนที่เอามาไล่ยิงไม่มีใครบาดเจ็บ
อา
ใช่
เพราะยิงปืนปลอม
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ครับจะส่งตัว คุณหมอทหารนายนี้ไปรักษาอาการทางป่วยก็คือป่วยจิตเวชเนี่ยนะครับที่เกิดจากความเครียดเรื่องของงานเป็นหลักเห็นบอกก่อนหน้านี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคุณหมอผ่าตัดเกี่ยวกับระบบประสาท
อืม
ต้องใช้ความคิดเยอะนะครับงานหนักพอช่วงหลังต้องมารับผิดชอบเรื่องของงานเอกสารระบบไอทีแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการจัดสัมมนา
ครับ
มันก็เลยประดังประเดรวมกันแบบนี้นะครับแล้วที่พูดเอาไว้ก่อนหน้าว่าเคยถูกตำรวจเอาปืนชี้หน้า
อือๆๆ
นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตอนห้าปีก่อน
โอ้โฮ
ระหว่างที่เจ้าตัวถูกตำรวจเรียกตรวจสอบขณะตั้งด่าน
อ
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตำรวจก่อนหน้านี้นะฮะเจอที่ด่านเฉยๆส่วนความผิดเบื้องต้นณตอนนี้จะเข้าข่ายความผิด
า ครับ อืม
กระทำการให้ผู้อื่นตกใจกลัวหรือว่าขู่เข็นผู้อื่นครับแล้วก็จะมีความผิดตามพรบสุขภาพจิตมาตรา ยี่สิบสอง เป็นผู้ป่วยทางจิตอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงอันตรายต่อผู้อื่นนั่นเอง
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของไปกำชับให้ครอบครัว
อืมต้องดูแลค่ะ
ดูแลนะเพราะว่าคนที่มีอาการทางจิตเขาดูแลตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในหูในตาของครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับ